เริ่มด้วย เอะอะก็ตัดให้เป็ดกิน บอกจริงๆเป็ดทั้งฝูงกินก็กินไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด อะไรตัดเลยเหรอให้ตัดเลยเหรอ สักครู่หนึ่งตัดอะไรครับตัดใจ เพราะใจเราใหญ่มาก ยังไม่หมดครับบอกว่า มันทะลึ่งอ่ะ เราคบคนที่ใจแต่ถ้าเธอนม ก็จะเป็นกำไรของเรา ตายแล้ว รับไม่ได้ รับไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมีอีกมีอีก เออ โอเคนี่พยายามจะเลือกอยู่อันที่มันแบบว่า ต่ำกว่าสิบแปดฟังได้นะฮะเขาบอกว่า รักแรกคือฟันน้ำนม รักระทมคือฟันคุด รักสุดๆคือฟันเธอ รักเสมอคือเธอให้ฟันเย้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้เขาเกี่ยวกับ ฟันเกี่ยวกับฟันเฉยๆคงจะคงจะมีปัญหาฟันฟันผุฟันอะไรมากมายเอออุดฟันบ้างเนาะ ฟันผุก็ควรจะอุดฟัน อ้าวหายไปหมด